สวัสดีค่ะ 6610501220 ภัทรวดี กิ้มเส้ง 6610503907 chorchompoo รัตนติสร้อย คลิปนี้จะมาอธิบายการทำงานของ RC IC พร้อมอ้างอิง Data Sheet นะคะ ตัวแรกจะเป็น 74LS05 จะเป็น Inverter 05 อ้างอิงจาก Data Sheet ของอันนี้นะคะ พร้อมกับข้อมูลของ ChatGPT บางส่วน Inverter 205เนี่ยจะเป็น NOT gate ตัว 05 จะมี 6 ช่องในตัวเดียว แต่ว่ามันจะไม่เหมือน NOT gate ทั่วๆไป ก็คือ output ของมันจะใช้ Open Collector ค่ะ ที่ output จะใช้ Open Collector มาช่วย เพราะว่ามันไม่สามารถขับแรงดันสูงได้ด้วยตัวเอง มันจึงต้องใช้ R มาช่วยนะคะ มันจึงแตกต่างจาก NOT gate ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น ถ้า input เป็น 0 output มันจะออกมาเป็น high ซึ่งมันไม่สามารถทรานซิสเตอร์มันจะไม่นำกระแส มันจึงต้องใช้ R มาไปต่อที่ VCC เพื่อให้มันขับแรงดันสูงได้ แต่ถ้า input มันเป็น 1 output มันจะออกมาเป็น low ซึ่งทรานซิสเตอร์มันจะนำกระแสอยู่แล้ว ซึ่งไม่มีปัญหาอะไร นี่คือ function table นะคะ อย่างเช่นนี้ input เป็น high output ออกมาจะเป็น low ซึ่งไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้า input เป็น low output มันจะออกมาเป็น high ซึ่งมันมีปัญหาก็คือทรานซิสเตอร์มันจะไม่นำกระแส จึงต้องใช้ R มาช่วย และนี่คือ logic diagram ของมันนะคะของ NOT gate ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของตัว 05 จะเหมาะสำหรับการเชื่อมต่อ output ร่วมกันเป็น wireless and logic นะคะ และใช้ในการขับรถแรงดันสูง และใช้ร่วมกับการ relay LED หรือทรานซิสเตอร์ภายนอกค่ะ หมายเหตุจาก Data Sheet เพิ่มเติมก็คือ output แต่ละตัวจะสามารถนำกระแสได้สูงสุดแค่ 8 มิลลิแอมป์นะคะ เมื่อขาออกเป็น low ก็คือ output เป็น low จะนำกระแสสูงสุดด้วย 8 มิลลิแอมป์แต่ถ้าแรงดัน Vout เป็น high แรงดันจะต้องมากกว่า 2 โวลต์ และถ้า Vout เป็น low แรงดันจะต้องน้อยกว่า 0.8 โวลต์ ต่อมาจะเป็นตัว 125 ซึ่งอ้างอิงมาจาก Data Sheet ของอันนี้ค่ะ ตัว 125 จะเป็นตัว buffer ที่ไม่กลับเฟส มี 4 ช่องในตัวเดียว แต่ว่าไอ้4ช่องแต่ละตัวนั้นจะมี enable เป็นของตัวเอง สังเกตนะคะจะมี enable เป็นของตัวเอง ซึ่ง enable แต่ละตัวเนี่ยจะสามารถมันทำงานควบคุมการทำงานอย่างอิสระ enable ของ buffer 125 จะ active เป็น low เมื่อ enable active เป็น low นะคะ ถ้า input เป็น low output มันจะออกเป็น low แต่ถ้า input เป็น high output จะออกเป็น high ก็คือถ้า input มันเป็น 0 output ก็จะออกเป็น 0 ถ้า input เป็น 1 output ก็จะออกเป็น 1 โดยที่ enable ทุกตัวจะเป็น low อยู่แล้ว ประโยชน์ของตัวนี้ก็คือมันสามารถสำหรับควบคุมการส่งข้อมูลเข้าบัส และป้องกันการชนข้อมูลในระบบบัสเช่น CPU ไป Memory หรือ Memory ไป CPU ก็คืออันนี้ CPU Memory มันก็จะมีตัว 125 เพื่อช่วยป้องกันการชนกันของข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่แยกวงจรเพื่อควบคุมวงจรจากวงจรโหลดด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างที่อธิบาย ถ้า input เป็น 1 output มันออกมาเป็น high ก็คือเป็น 1 เหมือนกัน มันก็จะทำให้สัญญาณเนี่ยไม่รบสัญญาณบัสอื่นๆเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ <coughs> จะเป็นตัว 244 ซึ่งก็คืออ้างอิงมาจาก Data Sheet อันนี้ ตัว 2244 เนี่ยจะเป็น buffer ซึ่งคล้ายกับตัว 125 เลย แต่จริงๆ แต่ว่าตัว 1 2 244 เนี่ยจะไม่ได้มี enable ทุกตัว ตัว 244 จะประกอบไปด้วย buffer 8 ตัว ซึ่งแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ตัวค่ะ ตัว 244 เนี่ยจะเป็น buffer ที่ไม่กลับเฟสเหมือนกัน มันจะเป็น buffer ที่ output เท่ากับ input เหมือนกันค่ะ output มันจะขับกระแสได้มากและเหมาะกับขับโหลดหนัก คือยกตัวอย่างเช่นถ้า EN ขา 1 กับ 19 อันนี้ขา 1 กับ 19 มันเป็น EN นะคะ enable ถ้า EN เป็น low IC จะทำงาน แต่ถ้า EN เป็น high output มันก็จะเป็น high เหมือนไม่ต่อวงจรเลย นี่ค่ะ ถ้า EN เป็น low แล้ว input เป็น low ก็คือเป็น 0 output ก็จะออกเป็น 0 ถ้า input เป็น 1 output ก็จะออกเป็น 1 ข้อมูลที่ใส่เข้าไปใน input จะ output ออกมาแบบ not inverter ก็คือไม่กลับเฟส เป็น buffer 244 ไม่กลับเฟส ประโยชน์ของมันก็คือไม่กลับเฟส 1 และไม่กลับเฟสและ 2 ก็คือใช้ในการในหน่วยความจำ clock driver ได้ 2 ก็คือใช้ขับบัสข้อมูลคือ data bus ที่ต้องการแรงขับสูง ซึ่งมันประโยชน์คือมันสามารถแรงขับได้สูงค่ะ 2 4 ก็คือใช้ในวงจรแสดงผลพวก LED หรืออะไรต่างๆ ที่ใช้กระแสสูงหรือแรงดันสูง ต่อมาคือ output มันนะคะจะเป็น three state ใช้ร่วมกับอุปกรณ์หลายตัวได้เนี่ยค่ะ output เป็น three state และ enable แยกกลุ่มละ 1 อันนี้จะเป็นรูปวงจรมันนะคะ นี่จะเป็น function table มันหนูจะมายกตัวอย่างการทำงานนะคะ กรณี buffer สัญญาณเนี่ย ถ้าเราใส่โวลต์แรงดันไป 5 โวลต์เข้าขา A1 นี่คือขา A1 ใส่เข้าไป 5 โวลต์ คือ enable A enable A มันก็จะทำงานเป็น low A1 จะเป็น high ดังนั้นขา Y1 ขา Y A1 จะ output ออกมาเป็น high แต่ในกรณีควบคุมบัสใช้ enable เป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดใช่ไหมคะ มัน enable จะทำงานเหมือนสวิตช์เปิดปิดในการเชื่อมต่อข้อมูลบัส ถ้าปิด enable เป็น high ถ้าปิด enable 1 เป็น high ขา output ก็จะไม่มีผลกับบัสก็คือปิด enable high ขา output ก็ไม่มีผลกับบัสค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นตัว 245 อิงจาก data sheet อันนี้ 245 ตัว 245 เนี่ย จะเป็นตัวขับบัสไปแบบ 2 ทิศทางก็คือตัว 245 จะมีทั้งหมด 8 บิตนะคะ มันทำงานแบบ A มันทำงานเป็นการไหล A ไป B B ไป A อย่างนี้ มันคือการ มันจึงมี มันมีขา direction มันเป็นขาที่ใช้ควบคุมทิศทาง แล้วก็มีขา output enable มันเป็นขาที่ใช้เปิดปิด output เป็น active low เนี่ยค่ะ ขา output enable มันเนี่ยทำหน้าที่เป็น active low อยู่แล้ว ส่วนขา direction มันเนี่ย ถ้าขา direction ป้อน 1 เข้าไปในขา direction โดยที่ขา enable เนี่ยเป็น low อยู่แล้ว การทำงานของมันก็คือการทำงาน A ไป B แต่ถ้าป้อน 0 เข้าไปในขา direction โดยที่ output enable เนี่ยเป็น low อยู่แล้ว output ของมันก็จะออกมาเป็น low ก็คือเป็น 0 มันจะทำงานออกมาเป็น B ไป A มันสลับกัน เอาใหม่เผื่องง ถ้าเราป้อน 1 มันจะทำงาน A ไป B แต่ถ้าเราป้อน 0 มันจะทำงาน B ไป A แต่ถ้า enable ถ้าเป็น output enable เป็น high ก็คือเป็น 1 output ทั้งหมดเลยค่ะ จะเข้าสู่สถานะ high ก็คือไม่ส่งผลต่อบัสเนี่ยค่ะ ถ้า enable เป็น 1 และ direction เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ถ้า enable เป็น 1 มันจะไม่ส่งผลต่อบัสเลย เพราะมันจะเข้าสู่สถานะ high ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของมันคล้ายการเป็นตัวกลาง มันใช้เชื่อม 2 ระบบข้อมูลที่ต้องแลกเปลี่ยนกันได้ 2 ทาง มันเหมาะกับการทำงานระบบบัส เช่น CPU ไปที่อื่นๆ หรือ Memory เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นตัวกลาง และไอตัว 245 เนี่ยมันยังใช้ร่วมกับ IC ตัวอื่นได้ อย่างเช่น 244 หรือ 373 เพราะมันสามารถสร้างระบบรับส่งแบบ sync อะไรพวกนี้ได้ ก็คือมันถือว่ามันโอเคในระดับหนึ่งค่ะ
IC ตัวถัดไปนะคะ 374 ค่ะ อ้างอิงจาก ChatGPT แล้วก็ Datasheet อันนี้ค่ะ 374 นะคะ Octal D-type Flip-flop with Tri-state Output ค่ะ ภายใน IC ตัวนี้ค่ะ จะมี D flip-flop อยู่ทั้งหมด 8 ตัวค่ะ โดยข้อมูล Input เนี่ยจะ latch เข้าไปเมื่อ clock เปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 ค่ะ ก็คือที่ขอบขาขึ้นค่ะ แล้วก็ที่ขา Output Enable ค่ะ จะทำงานเมื่อเป็น Active Low ค่ะ จะมาดูกันที่ฟังก์ชัน Table อันนี้นะคะ เมื่อ Output Enable เป็น Active Low ค่ะ บรรทัดแรกนะคะ clock จะเป็นขอบขาขึ้นพอดีจะเกิดการ latch ข้อมูลค่ะ ข้อมูลที่เราให้ไปนะคะจะเป็น high ค่ะ Output ที่ได้ก็จะเป็น high เหมือนกันค่ะ บรรทัดที่ 2 นะคะ clock เนี่ยจะเป็นขอบขาขึ้นเหมือนกันก็จะ latch ข้อมูลค่ะ ข้อมูลของเราเป็น low ค่ะ Output ก็จะเป็น low เหมือนกัน แล้วก็ที่บรรทัดที่ 3 นะคะ clock เราไม่ได้เป็นขอบขาขึ้นค่ะ ดังนั้นไม่ว่าข้อมูลจะเป็นอะไรนะคะ Output ที่ได้ก็จะเป็น steady state ค่ะ เป็นค่าเดิมจากก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็กรณีที่ output enable นะคะเป็น high ค่ะ ไม่ว่า clock จะเป็นอะไร แล้วก็ข้อมูลที่เราให้ไปจะเป็นอะไรค่ะ output ที่ได้จะเป็น Z หมดเลยค่ะ ก็คือจะเป็น high impedance ค่ะ High impedance นะคะ ก็คือตัวต้านทานที่มีค่ามาก ดังนั้นกระแสเนี่ยจะไหลผ่านได้น้อย ดังนั้นจะเป็นการลดการรบกวน Data Bus ค่ะ โดย Data Bus ค่ะ เป็นตัวที่ CPU ใช้เป็นทางผ่านในการควบคุมการส่งถ่ายข้อมูลจาก CPU ไปยังอุปกรณ์ภายนอกค่ะ หรือว่ารับข้อมูลจากอุปกรณ์ภายนอกค่ะ เพื่อมาประมวลผลที่ CPU ค่ะ ดังนั้นประโยชน์ของ IC ตัวนี้นะคะ ก็คือเหมาะแก่การควบคุมการส่งข้อมูลที่ต้องการแยกสัญญาณแล้วก็เก็บข้อมูลเพียงชั่วคราวค่ะ IC ตัวถัดไปนะคะ ก็คือ 193 ค่ะ อ้างอิงจาก ChatGPT แล้วก็ Datasheet อันนี้ค่ะ ค่ะ 193 4 bit synchronous up down binary counter นะคะ ตัวนี้สามารถนับเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดลงได้ทีละ 1 ค่ะ โดยการนับนะคะจะเกิดขึ้นที่ขอบขาลงของสัญญาณ clock ค่ะ ก็คือเปลี่ยนจาก 1 เป็น 0 ค่ะ อ๋อ แล้วก็ต้องระวังก็คือ เราต้องป้องกันไม่ให้ count up กับ count down อะค่ะ มันเกิดขึ้นพร้อมกัน ไม่งั้นเราจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอนค่ะ เราจะมาดูกันที่ขาแรกนะคะ ก็คือขาเคลียร์ค่ะ ขาเคลียร์จะทำงานเมื่อเป็น active high ค่ะ ก็คือเมื่อขาเคลียร์เป็น 1 ค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะ เราจะเคลียร์ทุกอย่าง output มันจะเป็น 0 ทันทีค่ะ ขาถัดไปนะคะก็คือขา parallel load ค่ะ ทำงานเมื่อ active low ก็คือทำงานเมื่อเป็น 0 ค่ะ เราสามารถตั้งค่าเริ่มต้นเรื่องการโหลดค่าจาก input ค่ะ ขนานเข้าไปได้โดยตรง อันนี้นะคะ เราตั้งค่าเริ่มต้นให้มันเป็น 13 ค่ะ แล้วก็มาดูที่ขอบถัดไปนะคะ ก็คือ count up กับ count down ค่ะ count up กับ count down นะคะ จะทำงานที่ขอบขาลงค่ะ ขาลงแรกที่เราเจอนะคะ ก็คือของ count up ค่ะ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ 1 จาก 13 ที่เรามีนะคะ มันเลยจะเพิ่มเป็น 15 ค่ะ ขอบถัดไปเราก็จะเป็นเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นเอ้ย10เมื่อกี้ 14 ค่ะ อันนี้ 15 แล้วก็ถัดไปที่เราเจอก็จะเป็น count up เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเพิ่มขึ้นเป็น 0 เพราะว่าอันนี้เป็น 4 บิตนะคะ ก็คือมีแค่ 4 บิตเท่านั้น สูงสุดมันคือ 1111 ค่ะ ก็คือ 15 ดังนั้นเพิ่มขึ้นอีก 1 มันก็เลยจะวนไปเป็น 0 ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันค่ะ จนมาเจอขอบถัดไปนะคะ มันเป็นขอบ count down บ้าง จาก 2 นะคะ ที่เป็น output ล่าสุด มันจะลดลง 1 ค่ะ ก็เลยเหลือ 1 แล้วก็ขอบถัดไปก็ลดลงอีกค่ะ ก็เป็น 0 แล้วพอลดลงอีกมันก็จะเป็น 15 ค่ะ ถอยหลังลงไปเรื่อยๆ เป็น 14 13 ค่ะ ดังนั้นนะคะ output 193 ตัวนี้ ก็จะเหมาะแก่การนับในระบบดิจิตอลค่ะ ที่ต้องการความแม่นยำ แล้วก็สามารถควบคุมทิศทางได้อย่างยืดหยุ่นค่ะ เช่นนาฬิกาหรือว่าเครื่องวัดระยะเวลาค่ะ IC ตัวถัดไปนะคะ ก็คือ 139 ค่ะ อ้างอิงจาก ChatGPT แล้วก็ Datasheet อันนี้ค่ะ ค่ะ 139 นะคะ Dual 2 to 4 line Decoder Demultiplexer นะคะ ประกอบด้วย Decoder 2 ชุดค่ะ ที่ทำงานแยกกันอย่างอิสระค่ะ แต่ละชุดจะมี Input เนี่ยค่ะ 2 บิต แล้วก็มี Output 4 เส้นค่ะ เป็นสัญญาณแบบ Active Low ค่ะ โดย IC ตัวนี้จะถอดรหัสของ Input ค่ะ เพื่อเลือก Output เพียง 1 เส้นค่ะ จาก 4 เส้นให้อยู่ในระดับ Low ค่ะ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในระดับ High ค่ะ เราจะมาดูกันตรงนี้นะคะ ขา Output Enable เนี่ย จะทำงานเมื่อเป็น Active Low ค่ะ ก็คือจะมาดูตรงนี้ก่อน แล้วก็ขอแก้ตารางนิดนึงนะคะ ก็คือ Input ค่ะ เราจะเรียงบิตจาก A1 ไป A0 ค่ะ แล้วก็บรรทัดแรกนะคะ มันเป็น low low ก็คือ 0 0 ค่ะ Output ที่จะมีตัวหนึ่งเป็น 0 ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น Output ตัวที่ 0 0 ค่ะ ก็คือ Output ตัวที่ 0 ตัวนี้ ถัดไปนะคะจะเป็น low high ก็เป็น 0 1 Output ตัวที่ต้องเป็น low ค่ะ ก็คือ Output ตัวที่ 1 ก็คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นไปในทำนองเดียวกันค่ะ แล้วก็กรณีที่ R ค่ะ enable เป็น high นะคะ เราจะไม่สนใจว่า input จะเป็นอะไรเลย เป็นอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้คือ don't care output ที่ได้เนี่ยมันจะเป็น high หมดเลยค่ะ ดังนั้น IC ตัวนี้นะคะ ก็เลยเหมาะแก่การเลือกช่องสัญญาณ แล้วก็ควบคุมการทำงานของวงจรอื่น ๆ ที่ต้องเลือกเพียงทางใดทางหนึ่งค่ะ IC ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ IC 138 ค่ะ อ้างอิงจาก ChatGPT แล้วก็ Datasheet อันนี้ค่ะ 138 นะคะ 3 to 8 Line Decoder Demultiplexer นะคะ IC ตัวนี้จะมี Input 3 บิตค่ะ แล้วก็มี Output 8 เส้นแบบ Active Low ค่ะ IC ตัวนี้จะถอดรหัส Input ค่ะ เพื่อเลือก Output เพียงเส้นเดียวจาก 8 เส้นค่ะ ให้อยู่ในระดับ Low ค่ะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะอยู่ในระดับ High มันจะคล้ายๆกับ 139 ที่อธิบายไป IC ตัวก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกันที่จำนวน Input ที่จะส่งผลต่อจำนวน Output แค่นั้นค่ะ ตัว 138 นะคะ ตัวนี้ จะมีขา enable ทั้งหมด 3 ขาค่ะ ก็คือ G1 G2A แล้วก็ G2B ค่ะ แต่ว่าในตารางนี้นะคะ G2 เขาจะรวมกันก็คือเอา G2A ค่ะมา OR กับ G2B แล้วขา enable จะ active เมื่อ G1 นะคะเป็น high แล้วก็ G2A กับ G2B ค่ะเป็น low และตามตารางนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็น low ก็หมายถึงว่า ถ้า OR กันแล้วจะเป็น low มันก็มีแค่ 0 OR กับ 0 ดังนั้นมันก็ตรงตามเงื่อนไขทั้ง 2 ข้อนี้ค่ะ ดังนั้นทั้งหมดนี้ก็คือ active นะคะ แล้วก็จะมาไล่ตามตาราง input นะคะ มันเป็น C B A อันนี้เรียงกันถูกต้องแล้วนะคะ มาดูตรงที่ active อันแรกนะคะ 0 0 0 output ที่จะเป็น 0 เพียงเส้นเดียวนะคะ เพียงเส้นเดียวก็คือ output ตัวที่ 0 ค่ะ ก็คือตัวนี้ที่เหลือจะเป็น high หมดเลยค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะก็คือ low low high output เพียงตัวเดียวที่จะเป็น low ก็จะเป็น output ตัวที่ 1 ค่ะ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นทำนองเดียวกันเลยค่ะ มาดูในกรณีที่ enable ขา enable นะคะ แบบไม่ active บ้าง ก็คือ G2 เนี่ยเป็น high ค่ะ อันนี้คือไม่ตรงตามเงื่อนไขตั้งแต่แรก แล้วไม่ว่า G1 หรือว่า input จะเป็นอะไรค่ะ output จะเป็น high หมดเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ตรงตามเงื่อนไข บรรทัดที่ 2 ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือ G1 เป็น low อันนี้ก็ไม่ตรงตามเงื่อนไขเหมือนกัน ดังนั้นไม่ว่า G2 หรือว่า input เป็นอะไรค่ะ output จะเป็น high หมดเลยค่ะ ก็ประโยชน์ของ IC ตัวนี้นะคะ ก็เหมาะแก่การเลือกช่องสัญญาณ แล้วก็ขยาย address ใน memory หรือว่าควบคุมการส่งสัญญาณเพียงทางเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ